สวัสดีค่ะ มาพบกับ jk นะคะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเลยนะคะ ในวันนี้ jk มาแนะนำให้ชมกับรถบ้านแท้นะคะ TOYOTA VIOS ค่ะ คันนี้ขายตามสภาพนะคะ TOYOTA VIOS คันนี้เป็นรถเก๋งมือสองปี ศูนย์สี่ ค่ะ เครื่องยนต์ หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี กระจกไฟฟ้านะคะ เชื้อเพลิงเบนซินค่ะ เป็นรถสภาพที่เรียกได้ว่าใช้เชื้อเพลิงน้ำมันล้วนเลยนะคะ ไม่เคยติดแก๊สค่ะทุกท่าน ภาษีพรบปี หกเจ็ด นะคะ แอร์เย็นค่ะ สีสันไม่สวยนะคะ คันนี้ตีอาบน้ำนะคะ ต้องไปทำสีกันใหม่ ไปอาบน้ำกันใหม่นะคะทุกท่าน มาส่งต่อในราคามิตรภาพค่ะ เรียกกันได้ว่าตามสภาพก็ได้นะคะ ห้าหมื่นเก้าพัน บาท เก็บงานสีอย่างเดียวคือจบค่ะ ขับขี่ทางใกล้ทางไกลไปได้นะคะ ใช้งานได้ปกติ เครื่องดีช่วงล่างเงียบสนิท เอกสารครบพร้อมโอนค่ะ เป็นรถเกียร์ธรรมดานะคะคันนี้ รถบ้านนะคะ TOYOTA VIOS ห้าหมื่นเก้าพัน บาท ขายตามสภาพนี้เลย สนใจติดต่อสอบถามเพิ่มเติมรายนัดดูรถนะคะ ติดต่อสายตรงไปตามเบอร์โทรศัพท์ใต้คลิป แนะนำให้ไปดูไปทดลองขับด้วยตนเองก่อนตัดสินใจนะคะ เพื่อประโยชน์ของท่านค่ะ ทางด้านแอดมินเพียงแนะนำเท่านั้นนะคะ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ